เรียกได้ว่ากรี๊ดแตกกันทั้งรายการนะครับคุณผู้ชม รายการนักร้องหลังกำแพงนะครับในเทปของน้องมิลลินะครับใน The Wall Song เนี่ยร้องข้ามกำแพงเนี่ย นะครับหลายคนตอนแรกเนี่ยมี teaser ปล่อยออกมาประมาณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะ นักร้องหนุ่มซุปตาฮอตคนนี้จะเป็นใคร ที่ทำเอาบรรดากรรมการพิธีกรในรายการร้องข้ามกำแพงเนี่ยเขากรี๊ดแล้วก็ช็อกกันมาก ล่าสุดเฉลยมาเป็นที่เรียบร้อยครับ แจ็คสันหวังนะครับมาเซอร์ไพรส์กลางรายการร้องข้ามกำแพง เซอร์ไพรส์มีน้องมิลลิ นะครับตอนแรกเนี่ยถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับตั้งแต่อย่างที่ผมบอกว่าปล่อยตัวอย่างมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยสำหรับ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงเทปล่าสุดฉลองเข้าสู่ EP ที่ 100 แบบสุดพิเศษแล้วก็ยิ่งใหญ่จัดเต็ม และมีการระบุนะครับว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมา ก็ทำเอาใครหลายคนลุ้นครับว่า นักร้องหลังกำแพงที่ร้องเพลงคู่กับมิลลิเทปมิลลิเนี่ยในตัวอย่างที่ปล่อยมาเนี่ยเป็นใคร มีข่าวลือว่าเป็นแจ็คสันหวังแห่ง GOT7 แจ็คสัน GOT7 ครับซุปตาหนุ่มสุดฮอตขวัญใจแฟนๆเนี่ยที่เคยร่วมงานกับมิลลิมาแล้ว ล่าสุดนะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อนักร้องหลังกำแพงที่คู่กับมิลลิปรากฏตัวออกมาก็เรียกเสียงกรี๊ดจากทั้งรายการนะครับขณะคอมเมนต์ในไลฟ์เนี่ยก็วิ่งกันรัวๆสะเทือนช่องเขาเรียกว่าแชทแทบแตกครับคุณผู้ชม เมื่อพบว่าคนที่เปิดหน้าออกมาหลังกำแพงเนี่ยคือแจ็คสันหวังตัวจริงเสียงจริงนั่นเอง และคนที่ออกอาการดีใจแบบสุดๆจนถึงขั้นหลั่งน้ำตาออกมาโดยไม่รู้ตัวก็คือพระเอกหนุ่มเต้ยพงศกรนะครับที่เป็นหนึ่งในนักร้องซุปตาของเทปนี้แล้วก็เป็นแฟนคลับของ GOT7 ด้วยนั่นเองนี่เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่สมการรอคอยที่แท้จริงนะครับทำเอาแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดสนั่นฟินไปตามๆกัน ใน Twitter เนี่ยนะครับติดเทรนเลยนะครับร้องข้ามกำแพงแล้วก็แจ็คสันหวัง ติดเทรน Twitter นะเพราะมาเซอร์ไพรส์ในรายการร้องข้ามกำแพงเนี่ยทำเอาใครหลายคนเนี่ยช็อกมากนะครับเพราะเขาเป็นนักร้องระดับซุปตาก็มาเซอร์ไพรส์มิลลิมิลลิก็ ดูเหมือนว่าจะทายถูกนะครับแต่สุดท้ายก็ไขว้เขวนะครับโดนลูกเล่นลูกล่อของกรรมการนะครับที่แซวแกล้งนะครับเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์นะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแฟนคลับเนี่ยก็ ช็อกไปตามกันนะครับมาเซอร์ไพรส์จริงๆในรายการร้องข้ามกำแพง อยู่ที่ไทยประมาณ เกือบจะ2 สัปดาห์นะครับตอนนี้กลับไปแล้วนะครับสำหรับพี่หวังพี่แจ็คสันนะครับก็สร้างซอฟต์พาวเวอร์อะไรไว้เยอะมากนะคุณผู้ชมครับตั้งแต่แมตช์แดงเดือดนะครับที่มีโชว์ขึ้นมาแล้วก็มิลลิเนี่ยไปเซอร์ไพรส์ถ้าจำกันได้มิลลิไปเซอร์ไพรส์ บนเวทีนะครับของโชว์ของแจ็คสันหวังของในไลฟ์ของ The Match เนี่ยนะครับในศึกแดงเดือดเนี่ยวันนี้พี่แจ็คก็มาเซอร์ไพรส์กลับนะครับในรายการร้องข้ามกำแพงนี่ นะครับเหวอกันหมดนะครับกรี๊ดแตกนะครับแฟนคลับนี่อย่างพี่เต้ยพงศกรนี่ถึงขั้นหลั่งน้ำตาออกมานะครับแต่คนก็บอกเข้าใจนะครับเข้าใจในความเป็นแฟนคลับตัวยง ข่าวไวเทลครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ